สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคนดูทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้กะที่พาไปอัปเดตรังต่อหัวเสือที่เลี้ยงไว้นะครับ จากคลิปที่แล้ว หลังจากผ่านไปเดือนหนึงรังต่อเฮาสิใหญ่ขึ้นส่ำใดครับ อยู่กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาคือเก่า ไปกันเลยครับ
อัปเดตเป็นบางห้างเลยครับ เพราะว่าบางห้างมันเข้าไปยากหญ้าขึ้นสูงครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้างที่แปดของคลิปที่แล้วเลยครับ ว่าตอนนี้สิใหญ่ต่างกันจากคลิปที่แล้วขนาดไหน ครับผม ห้างนี้ก็เป็นห้างที่แปดเลยครับ จากคลิปที่แล้ว ห้างใหญ่แห้งครับ ใหญ่กว่าคลิปที่แล้วประมาณห้าเท่าแล้วครับ แม่อยู่หน้าห้างอย่างหลายเลยครับ นี่ครับ ประมาณหนึ่งคนโอบนี่ละมั้งครับห้างเนี่ยใหญ่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ นี่ครับ ห้างใหญ่แห้งครับ เดี๋ยวจะเอารูปเปรียบเทียบไปเบิ่งจากคลิปที่แล้วเด้อครับ ว่าห้างที่แปดของเราสิต่างกันขนาดไหน นี่ครับ ห้างที่แปดของเราใหญ่แห้งครับ ถ้าเปรียบเทียบกับคอนที่ผมเห็นไว้นี่เรียกได้ว่าหลายเท่าเลยล่ะครับ ไปต่อกัน ทางต่อไปเลยครับ ครับผม ต่อกันที่ห้างที่เก้าเลยครับ ใหญ่ขึ้นหลายกว่าคลิปที่แล้วประมาณสามเท่าเลยครับห้างนี้แม่ก็เที่ยวดีอยู่ครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ นี่ครับ ใหญ่อยู่ครับ ห้างที่เก้าเลยครับของคลิปที่แล้วห้างนี้ประมาณลูกใหญ่กว่าลูกบัดจักหน่อยครับห้างนี้ เข้าก็งามขนาดครับปีนี้อันนี้ผมยืนอยู่ในไหนาด้วยครับ เข้าเกือบท่วมหัวแล้ว ซุ้มเขาดอก็เริ่มอ้วยก้มแล้วล่ะครับ นี่ได้ครับ ซุ้มเขาดอเฮาออกห่วงแล้วล่ะครับ อ้วยก้มแล้ว งามอยู่แล้วครับ สม่ำเสมออยู่ เข้าปีนี้ก็ได้ครับ เข้างามอยู่ปีนี้ นี่ครับ ฮังที่เก้าของเรา เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับกับคลิปที่แล้วว่าใหญ่ต่างกันขนาดใด อันนี้คลิปที่สองนี่ถ่ายต่างห่างจากเดือนคลิปที่แล้วนี่เดือนหนึงนะครับ เขาก็ท่วมหัวครับย่างยาก <laughs> งามแห้งกับเขา ไปต่อกันเลยครับฮังต่อไปครับ ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงฮังที่สิบเอ็ดของคลิปที่แล้วนะครับ ฮังนี้ก็ใหญ่ครับยอมรับอยู่ ใหญ่แห้งขนาดฟัดเหวี่ยงกันได้เลยครับฮังที่แปด นี่นะครับผ่านไปเดือนนึงนะครับฮังนี้ก็ได้ ใหญ่แห้งครับ <laughs> ใหญ่ ใหญ่ แบบว่างำต้นไม้ละ สังเกตเบิ่งต้นไม้นะครับเนี่ย เอาไว้สูงครับฮังนี้ก็ได้ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ใหญ่แห้งกับฮังนี้ก็ได้ นี่ครับ อยู่ปลายไม้เอาไว้สูงครับฮังเนี่ย มีนกกระจาบมาเห็นฮังนะครับ เนี่ยนกกระจาบสี่ห้าฮังครับ อ้อมฮังต่ออยู่ ใหญ่ครับฮังนี้ก็ได้ ครับ ฮังนี้ก็เป็นฮังที่สิบห้าของเราเลยครับ จากคลิปที่แล้วครับ ฮังใหญ่แห้งครับ แต่ก็ยังไม่ใหญ่ที่สุดกับฮังนี่ เติบนึงแหละครับนี่เลยครับ ฮังอยู่ปลายนิ้วผมเนี่ย นี่ครับ ฮังที่สิบห้าของคลิปที่แล้วเด้อครับ ไส้กะ เติบนึงอยู่แล้วครับ ฮังนี้ก็ได้ ไปชมฮังต่อไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็ มาฮอดฮังที่สิบหกของคลิปที่แล้วเด้อครับ ฮังนี้ก็ใหญ่แห้งครับ เดี๋ยวให้เบิ่งแต่ไกลๆเห็นว่าครับโอ้ ปลายนิ้วผมนะตะพุ่มตะพุ่มอยู่นะฮังโต้เรือบักใหญ่นะ เดี๋ยวผมพาย่างเขาไปเบิ่งใกล้ๆครับฮังที่สิบหกของเราจากคลิปที่แล้ว ครับผมนี่ได้ครับ ฮังที่สิบหกเรา ใหญ่แห้งครับ ย้ายมาไว้ต้นจิกเด้อครับเนี่ย ง่าต้นจิกจนโน้มแล้วฮังนี่ใหญ่แห้ง ถ่ายบ่ค่อยเห็นครับย้อนแสง ครับฮังนี้ก็เป็นฮังที่สิบเจ็ดของคลิปที่แล้วเด้อครับ ใหญ่แห้งครับฮังเนี่ย เอามากันยากครับตอนย้ายมาหั่งนี่ แต่ว่ายังบ่ยากสำหั่งที่ สิบเก้าเลยครับ สิบเก้านี่เอามาโคตรยากเลย เพราะว่าอยู่สูงแล้วก็ อยู่สูงแล้วก็ หั่งใหญ่นำตอนย้ายมานะครับแม่มันค่อนข้างสิดุร้าย นี่นะครับ อยู่เทิงต้นขามครับ สังเกตเบิ่งต้นขามนี่ประมาณสามคนโอบนี่ หั่งต่อนี่เกือบซ้ำแล้วครับ อยู่ทางปลายบ่ใหญ่ก็ง่าขามแล้ว หั่งต่อ ใหญ่แห้งครับหั่งนี้ก็ได้อู้ คนโอบพุ่นละครับหั่งนี่ประมาณคนโอบพุ่นละได้อยู่ผมว่า เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ หั่งที่ สิบเจ็ดของคลิปที่แล้วเรา ใหญ่แห้งครับเดี๋ยวจะเอารูปเปรียบเทียบให้เบิ่งจากเดือนที่แล้วเลยครับ หลังจากที่ผมถ่ายไปคลิปที่แล้ว สิบแปดหั่งแต่ว่าหั่งที่สิบแปดผมไม่ได้ไปถ่ายเดี๋ยวจะพาเบิ่งผมได้เพิ่มมาอีก สามหั่งเลยครับ ใหญ่หมดแล้วล่ะครับ ประมาณคนโอบเบิดสุหังแล้ว หั่งนี่กะ ที่ผมจะพาไปเบิ่งนี่กะ น่าสิใหญ่ที่สุดแต่เด้อครับ ที่มีอยู่ตอนนี้ ใหญ่แห้งอีหลีครับหั่งนี่ ผมเห็น ขึ้นมาเบิ่งรอบนี้ผมจนตกใจอ่ะผมเอาไว้อยู่หน้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ นี่ครับหั่งมัน นี่ครับ หั่งต่อด้วยนะ ง่าไม้จนโน้มแล้วหั่งมันใหญ่แห้งมันโยดล่ะ ประมาณคนโอบนี่แหละครับหั่งนี่ สังเกตเบิ่งต้นไม้นะครับขนาดของต้นไม้ครับหั่งต่อนะว่าใหญ่ขนาดใด หั่งนี่ก็เป็นหั่งที่สิบเก้าด้วยครับ จากคลิปที่แล้วผมไม่ได้มาถ่ายให้เบิ่ง ปีนี้ก็ได้บ่หลายแล้วครับได้ยี่สิบกว่าหั่ง ห้างก็สองหลายครับ ราคาค่าตัวก็ ถ้าขนาดนี้ก็ เก้าร้อยถึงพันสองเลยครับ ราคาค่าตัวของห้างต่อก็ได้ เก้าร้อยถึงพันสองครับ แต่ส่วนใหญ่สิบ่ได้ขายหรอกครับ เก็บไว้กินครับ <laughs> เพราะว่าปีละเทื่อครับ ผมซูมให้เบิ่งมันเห็นบ่อยากชัดหรอกครับ นี่เด้อครับ ใหญ่แห้งครับฮังนี่ ว่าใหญ่ที่สุดแล้วล่ะครับฮังนี่ ไปเบิ่งฮังต่อไปกันเลยครับ ฮังนี้ก็เป็นฮังที่ยี่สิบเด้อครับ นี่ครับ
สำหรับต่อหัวเสือก็เป็นนักล่าอันดับต้นๆของระบบนิเวศในท้องนาเด้อครับ เพราะว่าลูกต่อเขาสิกินแต่เนื้อสดเป็นอาหาร สำหรับเหยื่อก็สิเป็นพวกมดแมงแมลงต่างๆ แล้วแต่แม่ต่อสิจับได้เด้อครับ สำหรับเหยื่อถ้าเป็นตั๊กแตนเขาก็สิกัดส่วนที่กินบ่ได้ออกเด้อครับ อย่างเช่นหัวขาปีก แล้วก็เคี่ยวแต่ส่วนลำตัวให้ละเอียดแล้วกลับมาป้อนลูกเขาอยู่รังเด้อครับ
ค่าตัวของห้างกะสาเหตุที่แพงกะเป็นเพราะว่า ตอนเอามาเอามาลำบากเลยครับ เพราะว่าต้นไม้เดิมของห้างที่เพิ่นอยู่เนี่ย บางต้นก็เป็น ต้น ต้นยางนานะครับ แบบว่าสูงแห้งสี่สิบห้าสิบเมตรมันลำบากแล้วกะ ปีนึงมันจะหากินได้แค่เทื่อเดียวครับราคาของห้างก็เลยแพงขึ้นมาจักหน่อย ประมาณเก้าร้อยถึงพันสองร้อยหมดแหละครับ สำหรับแต่ละห้างแต่ว่ารับประกันความใหญ่ครับผม ใหญ่แห้งครับ ไปเบิ่งห้างต่อไปกันเลยครับ ครับผม มาเบิ่งห้างที่ยี่สิบเอ็ดของเฮาเด้อครับ ห้างนี้ก็ย้ายมาเดือนที่แล้วนะครับ ห้างสิใหญ่ขนาดใด นี่เด้อครับ ห้างที่ยี่สิบเอ็ดเด้อครับเนี่ย ใหญ่อยู่แล้วครับ แต่ว่าแม่ แม่คือจังบ่อยากบ่อยากค่อยเที่ยวปานใดห้างที่ห้างที่ยี่สิบเอ็ด แต่ก็ใหญ่อยู่ครับ ห้างนี้ก็ได้ เอาไว้ครับใกล้ๆกันกับห้างที่สิบ สิบหกเลยครับ ห้างที่สิบหกนี่ใหญ่แห้งพูดเลยครับ ห้างที่สิบหกเขาอยู่ต้นจิกต้นนี้แหละครับ
สำหรับรังของต่อก็เฮ็ดมาจากไม้ผุเด้อครับ ผสมกับน้ำลายของต่องานหรือแม่ต่อนั่นแหละครับ
นั่นครับห้างต่อ ใหญ่แห้งครับห้างที่สิบหกของเรา แนมเห็นแต่ไกลๆเลยครับ เบิ่งขนาดของห้างรถครับง่าไม้จนโน้มลงมาแล้ว ใหญ่แห้งกับห้างเนี่ย เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้นำด้วยครับขอบคุณครับ